ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ เพราะว่ามีเงินเยอะ <laughs> ก็เลยคิดโครงการจะทำร่างอวตารของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
คล้ายๆกับภาพยนตร์เรื่องอวตาร
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีโฮโลแกรมนะคะ ที่จะสามารถทำให้มนุษย์นั้นเป็นอมตะได้ค่ะ ตอนนี้ก็มีคนสนใจสนับสนุนแผนการของเขาเป็นการใหญ่เลยนะคะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าดิมิทรี อิสคอฟนะคะ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีชาวรัสเซีย ได้เปิดเผยแผนสร้างร่างอวตารค่ะ เหมือนอย่างเช่นในภาพยนตร์เรื่องอวตาร รวมทั้งการอัปโหลดสมองมนุษย์เข้าสู่โปรแกรมมนุษย์อวตารภายใต้เทคโนโลยีโฮโลแกรม และสามารถเป็นอมตะได้ก่อนปีคริสต์ศักราช สองพันสี่สิบห้า นะคะ หรือว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบแปดโดยนายดิมิทรีนั้นเชื่อว่าเทคโนโลยีดังกล่าวนี้จะทำให้เขากลายเป็นอมตะในเทคโนโลยีแบบโฮโลแกรม หรือเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถทำให้มนุษย์นั้นอยู่ในร่างสามมิติ ขณะนี้มีผู้คนสนใจนะคะและร่วมสนับสนุนโครงการสุดล้ำของเขาแล้วกว่า สองหมื่น คนค่ะ นายดิมิทรีกล่าวว่าขณะนี้เขาได้วางโครงการของกรอบเวลาที่จะสร้างมนุษย์อวตารอย่างเต็มรูปแบบ และพร้อมที่จะอัปโหลดสมองเข้าสู่ระบบดังกล่าวด้วยคอมพิวเตอร์ให้ได้ก่อนปี สองพันสิบห้า นะคะ หรือว่ากล่าวได้ว่าโครงการนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบห้า ปี ที่จะสร้างมนุษย์อวตารได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยกระบวนการท้าทายที่สุดก็คือขั้นตอนที่สี่ค่ะ
อืม
หรือการสร้างร่างมนุษย์อวตารในรูปแบบของการถ่ายโอนร่างจริงผ่านระบบโฮโลแกรม และก่อนปี สองพันสี่สิบห้า ร่างมนุษย์อวตารจะถูกสร้างให้ล้ำสมัย ในแง่ของเรื่องการทำงานได้มากกว่าร่างของมนุษย์ในปัจจุบัน รวมทั้งยังมีรูปแบบที่สมบูรณ์ไม่แพ้ร่างมนุษย์จริงๆ นอกจากนี้นะคะ แผนการนี้เขายังเชื่อว่าจะสามารถสร้างมนุษย์อวตารในรูปแบบของ Android ค่ะ ที่จะมีศักยภาพถึงระดับซูเปอร์แมน โดยร่างมนุษย์อวตารดังกล่าวจะมีศักยภาพอย่างมหาศาล และสามารถต้านทานสภาพแวดล้อมของแรงกดดันต่างๆได้อย่างสูงสุดด้วยนะคะ อย่างเช่น สามารถทนต่ออุณหภูมิความร้อนสูง แรงกดอากาศ ทนต่อกัมมันตภาพรังสี การใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งออกซิเจน และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ นายดิมิทรีได้กล่าวอีกว่าภายใต้โปรเจกต์ล้ำยุคอันนี้นะคะ จะทำให้ผู้คนนั้นสามารถที่จะตัดสินใจได้เอง ว่าพวกเขาจะต่ออายุตัวเองให้ยืนยาวต่อไปได้หรือไม่นะคะ ภายใต้ร่างมนุษย์อวตาร และสามารถพัฒนาร่างกายตัวเองในร่างใหม่ได้ เมื่ออวัยวะในร่างเก่านั้นเริ่มเสื่อมสลายลงค่ะ นอกจากนี้เขายังกล่าวด้วยว่าเขาได้จัดตั้งการประชุมอนาคตโลกนะคะ ซึ่งมีการประชุมครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วที่กรุงมอสโก แล้วก็จะมีการประชุมขึ้นอีกครั้งหนึ่งในนครนิวยอร์กในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เพื่อจะร่วมมือกันเปิดเผยหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นค่ะ
อืม ยังไงอีกหน่อยก็จะมีเราสองคนเป็นตัวสีฟ้าๆมานั่งอ่านข่าวเนี่ยค่ะ <laughs> เกิดว่ามีการถ่ายทอดเป็นร่างอวตารได้นะคะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะมีการพัฒนาไปไกลจริงๆ
ใช่